หายไปโชว์ป้ายเลย
อะไรลูก ป้ายส้มค่ะ cotton ลูกค้า ป้ายกระจุยกระจายนะ อ่ะ
มาดูกันนะค่ะ
เขาว่าสวยมาก
ลม
ตัวนี้เป็นลินินฟ้าค่ะ แฟชั่นเลย นี่ขอบ
นี่ลูกค้า
อืมแขนเก๋ๆเปิดไหล่
You're listening to ดี เจ คุณรัก
ตัวนี้เป็นลูกไม้ ยี่สิบเอ็ด
เป็นลูกไม้โอ้สวยมากสีดำลูกค้า
ตัวนี้เป็นลินินออกเหนือเหนือ ทรงเหนือเหนือ
เหนือเหนือน้ำเทเหนือเหนือนะเหนือเหนือ
เหนือเหนือ
นี่วินเทจ
นี่แฟชั่นเยอะลูกค้าตัวนี้
เท่าไรเอ่ยราคา
สามห้าค่ะ
สามห้า
นี่ตัวนี้ผ้าแก้วค่ะ ลูกค้าหาลินินหา cotton หาแฟชั่นตัวนี้ ใช้ตัวนี้เลย เก๋มาก ตัวนี้ขอบค่ะ น่ารัก ลูกค้าตัวนี้สวยนะ ตัวนี้ติดแฟชั่นเยอะ ใครชอบมาสายแบบแฟชั่นนะ สายแบบว่า เที่ยวแบบคาเฟ่ได้อะไรได้ มันจะเป็น cotton แล้วผสมลูกไม้นิดหน่อย แต่ว่ามันจะออกแฟชั่นเยอะไม่โบราณนะพี่ เนี่ย อันนี้เอวลอย อันนี้โพลิสเตอร์ค่ะ มันจะเป็น cotton ที่ผสมแฟชั่นเลย ตัวนี้ก็จะเป็น crop นิดหนึ่ง นี่ลูกไม้ฉลุ ตัวนี้งานเข้าใหม่นะคะลูกค้า
ส่งฟรีนะจ๊ะรีวิวนะ รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมลูกค้า ใครรับกระสอบนี้ส่งฟรีนะรีนิน
อันนี้ลอเลน ลาฟลอเลนนะคะ
นี่ลูกไม้สีขาวสีครีม นี่แขนเป็นลูกไม้ลูกค้าดอกไม้สวยด้วย
เป็นคอตตอนที่แฟชั่นนะคะ ไม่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 โบราณ งานน่ารัก แดง ผ้าสะอาดด้วยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ปัก
นี่ก็ออกขอบหน่อยนะลูกค้าปัก
คอตตอนเลยอนลินินเนาะ
สามอย่าง
คอตตอนเลยอนลินินลูกไม้ แขนกระดิ่ง นี่ลินิน
นี่ก็ลีนินนะลูกค้าลีนินดอกลายๆนะ
แบบเก๋มาก
นี่ก็ลีนินนะเนี่ย
งานสวยลูกค้างานสวย เนี่ยจำ
ลีนินเยอะนะลูกค้า ลีนินเยอะเลยอ่ะ
ใครใส่ลินินลูกค้า นี่น่ารักนี่ก็ลินินเหมือนกัน สายคอตตอนขายลินินขายสายเรยอน
อ่า นี่ก็อก
สายแฟชั่นคอตตอนต้องจัดตัวนี้นะลูกค้าสวยนะ
โหตัวนี้ดูตัวนี้เก๋ไหมลีนินลูกค้าขอบดูใหม่กิ๊บเลย
ขอบ เก๋มาก
นี่
คือขายมินิมอลก็ได้ ขายแฟชั่นก็ได้ เบาๆ อยากให้ดูลินินจะเป็นผ้าแบบนี้ลูกค้า เห็นไหม นี่ก็ลินิน
นี่สกัก กักกักกัก ลูกไม้
กะกะ
สกักสกัก
อันนี้ผ้าอะไรไม่รู้
อ่าอันนี้
ผ้ากระสอบ
นี่ผูกคอนะลูกค้าผูกผูกโยงเลย
โบฮีเมียน มีสายเรยอน เรยอน เรยอนคอปาดจ้ะ เนี่ยลูกค้ามันออกแบบแนวแฟชั่นเก๋ๆเยอะมากเลยนะคะ ใครแบบสาย cotton สายลินินเนาะ สายแบบว่า วัยรุ่นแฟชั่นแนวแบบงานแบบไปคาเฟ่ใส่แบบเก๋ๆตัวนี้จะติดขอบด้วยนะคะ
นี่เสื้อคลุมลูกไม้ลูกค้าเสื้อคลุมลูก
ติดขอบให้ลูกค้าได้เล่น
อืม
มีลินินมีชีเอ่อมีลินินมี cotton เนาะลินินมี
ใช่
cotton แล้วก็มีลูกไม้ปน
ลีนิน cotton เลยอน
เออ
นี่ลีนินอีกนะลูกค้าสีบานเย็น
ลินินบานเย็น
บานเย็น
นี่ลูกไม้ ลูกไม้ทั้งตัว
อ๋ออันนี้ลูกไม้มีซับในนะลูกค้าซับใน
อืมพระแก้ว กระดุมเหลี่ยม กระดุมมุก เจอกระดุมเหลี่ยมเข้าไป
อ้าวนี่
ยายโยนไปฝั่งนู้นได้ปะ
ได้ได้
เนี่ยขอบน่ารัก ขอบแบบใส่เยอะเลยนะคะลูกค้า เนี่ยลีนินอีกแล้ว ลีนินแบบอย่างนี้เนาะอย่างนี้เรียกลีนินเนาะ
สวยนะ
เขียวมิ้นท์
ใหม่กิ๊บเลยลูกค้าแขนกระดิ่งต่างหากนะ
แขนกระดิ่งแขนผูก
กระดิ่งสวยสวย
เนี่ยลีนินอีกแล้ว นี่วินเทจสวย สามห้านะคะ ลูกค้าป้ายนี้
สี่สิบห้าโลนะลูกค้ากระสอบ
ลีนินไอ้ไม่ใช่ cotton ผ้านิ่มก็อย่างนี้ก็มี
กระสอบสี่สิบห้ากิโล
เป็ดตอรี่
อ้าวนี่กุลีนินลูกค้าโอ้ยสวยมาก
เออลีนินเยอะจังเลย
เสื้อคลุมหมาเป็นแบบง้อสวยเนี่ยดู
ป้ายพวงค่ะ ป้ายพวง อันนี้แบบว่าวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่ายี่ห้ออะไรอ่ะ
นี่
เข้าป่าค่ะลูกค้า
ลีนินเยอะมากลูกค้าป้ายนี้ใครชอบลีนินนะใครเล่นสายลีนิน
สายลีนินต้องจัด
นะนี่ลูกไม้
ใส่ cotton แบบแฟชั่นต้องจัด มันจะไม่ใช่เชิ้ตทำงานจ๋านะลูกค้า
โอ้โหใส่ตัวนี้แล้วเปิดเผยมากลูกค้าดูเปิดมากค่ะเปิดเผยมาก
เปิดด้วยจ้ะ
สวยจ้า
นี่ด้วยจ้ะ
เนี่ยเออ
อันนี้ใส่ลูกค้าเอาไอเนี้ยอะไรติดอันนึง อะไรที่เขากำลังฮิตกันอะ
เออ อะไร
ติดเข็มกลัดอันนึง ไม่ต้องใส่เสื้อใน
อ
ปิดจุกพือ
มเอาแม็กติดก็ได้ลูกค้าไม่มีเข็มกลัดก็ติดแม็กได้จ้ะ
ปิดจุกพอ
นี่ พอ
เนี่ยน่ารักเห็นไหมน่ารักแล้วหน้าเข้าไปทาบด้วย น่ารัก
อืม
น่ารัก
เฮ้ย
ผ้าแก้วใสๆค่ะ นี่สวยนะตัวเนี้ย ค่ะเอฟเร็วสวย สวยจริง
สวยนะลูกค้า มีเยอะมากแต่จำนวนเยอะมากเลย
ซื้อเยอะลดอีกเยอะ
บอกเลย
เปิดให้ดูทุกตัวแหละ
เนี่ยลูกค้าทรงเขาสวย
ซี ทู นี่ มาใส่ไปละปิดจุกอย่างเดียวยายเร็ว
อืมสวยมาก เขาเนี่ยก็เปิดเผยอะลูกค้า
ปิดจุกอย่างเดียว
เออ
เอ้ย
นี่
เดทเหรอ เดทรุ่นไหนพี่ เดทก็มีเข้ามาตลอดนะคะ
เอาได้ไปไหนจ้ามา
ล่าสุดมีญี่ปุ่นเข้ามา เอ็น บี ซี
นี่รีนินรีนินโอ้โหใหม่มากลูกค้า ที่ว่าที่หลังเชียงเล่
ตะข่ายค่ะ ผ้านี้ใส่ยังไงอะคอเซ็ตเหรอ
อืม แล้วอันนี้อะทำไงอะเปิ่น นี่แขนอยู่ตรงไหนอะ นี่ลูกค้าแขนอยู่ไหน
นั่นแหละ
ป้ายเป็นพวงอ๋อ อ้าว
นี่เปิดไหล่เอางี้
นี่แขนอันนี้โอ้อันนี้บังกำบังลูกค้ากำบัง
เออ ปิดไหล่อย่างงี้
เอ อ เขาจะได้รู้ว่ามีกล้าม
ใส่ยากใส่เย็น
เออ นี่คล้ายๆผ้าแก้วนะลูกค้า
ลูกค้าลินินเยอะมาก ใครใส่ลินินลูกค้าหนูแนะนำจัดตัวนี้นะ แอบเห็นลินินหลายตัวแล้วเนี่ย
เยอะมากลินินลูกค้า
เนี่ยลินินเขียว ลินินนี่เกือบทุกสีแล้วนะเนี่ย ลินินนี่อ่ะ
หุ้ย
อุ้ยอะไรอะ อะไรอะพี่ตา
โอ้ยมาด่ากูทำไม
เมื่อกี้อะไรอะ กี้เกิดอะไรขึ้นอะ
ทำมาหากินนะอยู่ดีมาด่าเฉยเลย อ่า
อะไรอะ
ลบผ่านจอดิ
ตกใจ
ใครแอบด่าหลังว่าเว้ย
อันนี้ใส่ยังไงไม่รู้ลูกค่ะ น่ารักเนี่ย
เออ อยู่ดีมาด่ากันเฉยเลย
ตกใจหมดเลย อันนี้โฮลิสเตอร์นะคะลูกค้า ขอบ
โอ้โหอันนี้ใหม่มากอะไรอ่ะเปิด
นี่แคมปิ้งแคมปิ้งใส่แคมปิ้ง
เปิด
นี่นะ
ข้าไปเลยเปล่าพี่สวย
ใส่แคมเปร่งแคมเปร่ง
นาย
ตัวนี้เป็นปักนะคะ ปักดอกไม้
โอ้ยไม่มีละ
อันนี้หน้าสั้นหลังยาว
อันนี้ขอบนะลูกค้าขอบ
หนูแอบเห็นลินินหลายตัวนะเนี่ย
เยอะมากอะลูกค้าไม่ใช่แอบเห็นนะมีเยอะมาก
น้องย้อมจ้ะ
เยอะจริง เยอะจริงลูกค้า
นี่แลนเอ็น
ผ้าเขาดีนะสวยใหม่ด้วยลูกค้าใหม่ ผ้าใหม่สะอาดไม่ต้องไปทำความสะอาดนะลูกค้ารีดอย่างเดียว
twenty one หลายตัวนะเนี่ย
รีดอย่างเดียวขายได้เลยลูกค้าเนี่ยเนี่ย รีดอย่างเดียวขายได้เลย ไม่ต้องไปซักแล้ว อืม
ลูกค้าลินินอีกแล้วอะ บานาน่าลินินด้วย เนี่ยสายคาเฟ่จ้ะ ใส่น่ารัก
Listening to ดี เจ คุณพระ
พักแก้วจ้ะ
นี่เขาเรียกว่าใส่
อันนี้ชุดลูกเสือ กำลังเป็นประเด็นชุดลูกเสือ
ลูกเสือพ่อเสือแม่เสือก็ได้นะลูกค้าได้หมด
แคมปิ้งแคมปิ้ง ตัวนี้ปักจ้ะ ปักปลา
ลูกไม้
มีฉลุลูกไม้ลินิน
เยยอนนะลูกไม้เยยอน
เยยอน
เยยอนเยยอนยอน
ยอนจ้ะเลยยอน
พระไซนะลูกค้าพระไซนะ
ลูกค้าลินินอีกแล้วเนี่ยลินินเยอะจัง ลินินเยอะมาก
เยอะมาก อืมแรงแล้ว ไปห้อยเป็นพวง
ข้างหน้าเป็นแบบ ลูกไม้ลูกไม้เก๋ๆ ลินินสกอต
นี่ ปักนะลูกค้า ปักเก๋มาก
นี้ใส่ยังไง
นั่นแหละ
ใส่อย่างนี้
เออ ด้านหลัง
ค่าส่งหนึ่งพัน
ค่าส่งหนึ่งพัน ค่าส่งหนึ่งพัน
ในในเก๊ไปก่อนพี่โต้ง อันนี้ปาก ลินินอีกแล้วลินินแล้วก็เดินลาย
มีลายมีปักนะลูกค้า เออ เก๋เสื้อคม อืม
เลยอนจ้ะ คือจะบอกว่ากระสอบเนี้ยเลยอนน้อยแต่ว่าลินินเยอะ นี่ก็ลินิน
คุ้มอ่ะ ลูกค้าบอกว่าคุ้มอ่ะ ซื้อไปอ่ะ คุ้ม คุ้มจริง
ขอบอีกแล้ว ใส่ยังไงวะ
มันมีสองชั้นป่ะ ลูกนี้ก็ส่งฟรีนะ ใครชอบลูกนี้นะ นี่ลินินนะลูกค้า ลินิน
ใส่ยังไงไม่รู้อะลูกค้า
ใครชอบลูกนี้ก็ส่งฟรีนะ รีวิว
โอ้โอ้โอ้
ขอบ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 
ขอบตัวนี้ผูกเอวสายเดินปักคือหนูบอกเลยว่าลินินเขาเยอะจริงๆลินินแบบนี้ผ้าตัวนี้ตัวนี้คือสีม่วงนะของจริงสีเข้มกว่าในในกล้องนะคะ
ไอ้กล้องมันจะออกเฟดๆหน่อยนะลูกค้า
ม่วง
อ้าว สุดท้ายท้ายสุด
หมด
ไปนี้นะลูกค้านะไปนี้นะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไปส้ม ไปส้ม